ireland ขับลำนำลี้ลับ ลองสดับแล้วเจ้าจะได้ยินเสียงกำเนิดโลกา ทว่ากระแสธารายหยาบช้าเริ่มหมุนวน มันเหนือล้ำกว่าอาณาจักรใด เงาทมิฬไซมืดดำยิ่งกว่าสงคราม ความหวาดหวั่นแผ่คลุมทุกอาณาจักร เสียงเพรียกจากวิญญาณอันมืดมน เหล่าบุตรแห่งดานูบิดเบือนความเชื่อพวกตนเป็นอาวุธฟาดฟัน
ใครก็ตามที่วางแผนนี้เตรียมใจตายมาแล้ว
หากต้องเกิดสงครามนองเลือดเราก็ต้องเตรียมพร้อม
ireland บอบช้ำจากการแข่งแย่งชิงดี แต่ผืนดินนี้ทุกอาณาจักรต้องร่วมมือกันปกป้อง
เหลืออีกเพียงหมากเดียวที่ต้องเดิน
เหล่าบุตรแห่งดานูสร้างพิษร้าย แต่ขณะเดียวกันก็มียารักษา ข้าวิงวอนเหล่าจิตวิญญาณให้นำทางเจ้า
ตัวของเขาคือความโกลาหลเป็นอาทิตย์แผดเผาที่มาเยือนโลก มันจบแล้ว จบฝังอดีต และสร้างอนาคต